อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ถามถึงพี่ดุกค่ะว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรยังไงบ้าง
ครับ ครับเอ่อหลักๆคุณพ่อจะมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจนะครับที่เคยไปไปผ่าตัดมานะครับช่วงน่าจะแบบสัก ปีสองปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครับก็จะแบบมีเข้าโรงพยาบาลเป็นรอบแบบหนักๆก็จะเป็นรอบนั้นแล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนเป็นโรคประจำตัวเขานะครับที่กับพวกหัวใจอะไรพวกนี้ ครับ
แสดงว่าที่ผ่านมาก็เข้าเข้าออกโรงพยาบาลบ้าง
เป็นช่วงๆครับใช่ครับก็จะแบบถ้าถ้าไม่หนักมากปกติพ่อจะไม่ไม่ค่อยไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลอยู่แล้วเขาก็จะแบบพยายามรักษาสุขภาพอยู่กับธรรมชาติอะไรแบบนั้นครับผม
เท่าที่ครอบครัวดูเหมือนว่าดูแบบโอเคแบบแข็งแรงเหมือนปกติมาตลอด
ใช่ใช่เพราะว่าปกติอะครับว่าเอ่อของของพ่อเนี่ยคือ ช่วงปกติเนี่ยเขาก็จะดูแบบแข็งแรงเคลื่อนที่รวดเร็วปกติคือยังยังไม่ได้เป็นคนที่แบบ อายุเยอะหรือชราอะไรแบบนั้นไม่ได้มีการเชื่องช้าอะไรคือทุกอย่างดูปกติหมดแค่ว่าอ่าเขาจะบอกเจ็บเป็นส่วนๆนะเออช่วงอาจจะแน่นบ้างจุกเสียดบ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับอืมก็จะเป็นแบบโรคแนวประจำตัวของเขาพวกนี้
ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีสัญญาณที่จะบ่งชี้ว่าท่านจะเป็นอะไรมากไปกว่านี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าในในทุกครั้งเอ่อที่มีอาการไม่ว่าจะเอ่ออุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยอะครับสุดท้ายก็เดี๋ยวเขาก็กลับมาได้เหมือนเขาจะมีวิธีแบบโอเครักษาตัวเองเราก็ทางความเป็นลูกเนี่ยก็จะได้ข่าวว่าอะช่วงนี้พ่อป่วยหนักป่วยถ้าป่วยหนักเราต้องไปเยี่ยมอยู่แล้วแต่รอบนี้คือก็ก็ทราบมาว่าอะพ่อจะป่วยนะเป็นโรคคล้ายๆเดิมหน่อยกำลังรักษาอยู่อะไรแบบนี้เราก็ได้ยินก็คิดว่าอาเดี๋ยวพ่อคงหายแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาเวลา catch up กันอะไรแบบนี้
ที่ผ่านมาพี่ดุกคือทำงานตลอดเลยใช่ไหมคะไม่มีวันไหนไม่ไม่ได้พักเลย
ใช่ครับ น้อยคือโดยคิวงานเข้าใจว่าเยอะมากครับเวลาที่แบบหรือแม่ส่งคิวมาให้ดูอย่างเงี้ยบางทีแบบลูกอยากทานข้าวด้วยก็แบบเอ๊ะวันไหนอยู่กรุงเทพบ้างคือคิวส่วนมากจะแบบอยู่ต่างจังหวัดเสียเยอะ
เหมือนว่าจริงๆก่อนก่อนก่อนที่แกจะเสียเหมือนแกจะได้ไปลงใต้แบบไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ใต้ด้วย
ครับผม ใช่ครับที่ที่ที่ทราบมาก็คือไปตรงนั้นแล้วก็เหมือนเหมือนที่แจ้งมาคือว่าไปได้ประมาณแบบ เหมือนไปครึ่งทางก็ต้องก็ต้องกลับน่าจะไม่ไหวเพราะปกติพ่อพ่อจะลุยมากถ้าพ่อไม่ไหวแสดงว่าก็ก็น่าจะหนักจริง
ค่ะ อืม
ครับผม
วันนั้นก็คือพอพี่ดุกอะค่ะกลับมาพักที่บ้านแล้วเห็นว่าอีกวันหนึ่งก็คือไปโรงพยาบาล
ครับ เอ่อกลับมาคือเขาก็ไปอยู่ที่บ้านที่ระยองก่อนครับอ่าแล้วก็แบบเหมือนก็แบบพยายามแบบไปรักษาผมอาจจะจำรายละเอียดตรงนั้นไม่ไม่ได้แต่ว่าเขาไปรักษาตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้แบบเหมือนเขาจะมีวิธีหลายๆอย่างที่เพื่อนแนะนำว่าแบบอ่าไปตรงนี้ไปตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแผนต่างๆหลากหลายเพื่อแบบบำรุงร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับเออแต่ว่าเอ่อของรอบสุดท้ายตอนที่เสียเนี่ยที่ทราบก็คือว่าเอ่อก็คือคุณแม่ทราบแล้วก็ที่ทางพี่ชายโทรเข้ามาบอกเนี่ยก็คือว่าเหมือนกับเข้าไปพักอยู่ที่บ้านนี่แหละนะครับแล้วก็ก็คือไปเสีย เหมือนแบบไปนั่งในห้องน้ำแล้วก็เสียไปเลยหลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอย่างงั้น
แต่ก็เห็นว่ามี ท ไปที่โรงพยาบาลด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนหลายๆอย่าง
ครับครับจริงๆจริงๆแล้วอะที่โรงพยาบาลจะแจ้งว่าเหมือนเหมือนท่านจะเสียก่อนไปแล้วอ่าก็คือตอนที่นอนอยู่นั่นคือทางคนที่เขาอยู่ที่นั่นนะครับพวกแบบทีมงานหรือคนที่เขาดูแลพ่ออยู่เนี่ยเขาก็รีบพาพ่อไปโรงพยาบาลอ่าแต่ว่าก็ที่ที่ทราบมาคือว่าอ่าหมอก็มีพยายามปั๊มหัวใจพวกนี้แต่ว่าก็คือไม่ทันแล้วนะครับก็เลยแบบระบุว่าการเสียชีวิตก็คือมาจากกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันแบบนั้น ครับผมก็คือเหมือนหัวใจวายแล้วก็เสียไปครับ
แล้วทางคุณต้องเองได้มีโอกาสเจอคุณพ่อครั้งสุดท้ายนี่คือตอนไหนเอ่ย
ครับ โอ้โฮผมตัวผมเองเจอครั้งสุดท้ายนี่หลายเดือนแล้วครับเพราะว่าแต่ว่าเราส่วนมากเราจะคุยกันทางโทรศัพท์ อาแบบมีอะไรก็จะโทรคุยกันคุยกันน่ะไม่ไม่นานไม่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็ยังเพิ่งคุยกันอยู่เลยหรือว่าบางทีเราก็ ไลน์ หากันแต่ว่าแม่จะคุยกับพ่อตลอดแล้วคือเวลาที่แม่คุยกับพ่อเขาก็จะคอยมาสื่อสารกับเราว่าพ่อทำนู่นทำนี่อยู่นะเราก็แบบไม่ไม่ได้คุยกับพ่อบ่อยอาแต่ว่ามีอะไรก็คือจะโทรหากันได้นะครับแบบนั้น
ส่วนตัวเราในฐานะลูกค่ะ เวลาคุยแบบคุณพ่อมี
ครับ
มีคำพูดอะไรที่เราแบบมันสื่อถึงว่าแบบ
ครับ
เหมือนแกจะฝากฝัง หรือว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น อย่างงี้บ้างไหม?
ถ้าถ้ากับผมเนี่ยไม่มีเลยแต่ว่าที่แม่บอกมาช่วง สองสาม วันก่อนที่พ่อจะจะจากจะเสียเนี่ยครับก็คือเขาก็มีแบบบ่นเยอะเหมือนกันว่าแบบเออช่วงนี้เจ็บเจ็บเยอะอยู่ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับแต่ว่าด้วยความที่แบบเราอาจจะ ชะล่าใจไปนิดหนึ่งว่าอืมพ่อก็เจ็บเยอะอย่างเงี้ยเดี๋ยวพ่อก็หายเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาลูกเจอพ่อเนี่ย พ่อจะเฮ้ยพ่อสบายอาแต่ว่าเขาอาจจะไปแบบไปบอกกับแม่มากกว่าเขาไม่อยากให้ลูกห่วงอะไรอย่างเงี้ยครับอา
ระหว่างนี้เขายังคงความห่วง
มีอะไรที่ยังเป็นห่วง
อะไรอยู่ไหม อืม
พี่ดุ ที่ยังแบบ
ของพ่อเองที่เป็นหมายถึงว่าเป็นห่วงพวก
ใช่ค่ะมีห่วงอะไรไหม
ผมคิดว่าโดยรวมไม่น่าจะห่วงแล้วเพราะว่าลูกทุกคนก็คือทำงานนะครับเรียนจบแล้วทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคือจริงๆมันเป็นช่วงบั้นปลายชีวิตของแกแหละที่แบบเขาก็พยายามจะเตรียมแพลนชีวิตที่เขาจะใช้ในแบบที่เขาชอบเนี่ยมีบ้านสวนที่ระยองมีแบบมีบ่อน้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่อะไรเงี้ยคือเขาชอบธรรมชาติแบบนั้นนะแล้วก็จริงๆฝั่งของพวกผมเองเนี่ยทางทางลูกๆที่แบบส่วนมากเราจะอยู่กรุงเทพกันนะครับแล้วก็เราแอบคิดไว้ล่วงหน้าเนี่ยจะเศร้านิดหนึ่งเราคิดไว้ว่าเดี๋ยวพอพ่อเริ่มงานซาลงเพราะเขาก็คาราบาวก็แจ้งแล้วว่าเดี๋ยวงานจะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะจากมีนาเมษาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เล็งไว้ว่าโอเคเดี๋ยวเวลาพ่อคงจะว่างเราค่อยแบบไปเที่ยวเล่นกับเขาพาเขาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยคิดเอาไว้อาแต่ก็ยังไม่ทันได้ ไปทำเลยใช่
ถือว่ากะทันหันนะคะ
กะทันหันมากๆครับมากๆคือในวันที่ทราบเนี่ยเราก็ช็อกว่าแบบเฮ้ออย่างก่อนนี้ถ้าเราจะช็อกคือโอเคพ่อมีอุบัติเหตุ เราก็อยู่โรงพยาบาลไหนเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวพ่อมากรุงเทพเราก็รีบเข้าไปเยี่ยมไปคุยมีอะไรให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแบบเจ็บป่วยแต่ครั้งนี้คือแบบอ่ะ เอ่อพ่อเสียแล้วเราก็งง ว่าแบบเอ๊ะทำไมแบบทำไมปุบปับเนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้คุยแบบว่ามันไม่ได้มีการสั่งเสียหรือไม่ได้แบบ
ร่ำลา
บอกล่ำลาอะไรเลยคือมันไม่ได้เป็นการเจ็บป่วยที่อยู่โรงพยาบาลแล้วเราไปนั่งคุยกับเขาเนี่ยครับมันก็เลยแบบปุบปับมาก
แล้วตอนนี้ทางคุณแม่เป็นยังไง
จริงๆจริงๆทุกคนในบ้านก็คือเสียใจนะครับมากๆแต่ว่าด้วยด้วยความที่เราก็พยายามไม่คิดคืออาจจะมันอาจจะมีข้อดีที่ว่าลักษณะของบ้านผมเนี่ยเราไม่ได้เจอพ่อตลอดอยู่แล้วอ่าแล้วแต่เราเรารู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นเราโทรหาได้ตลอดเราคุยได้ตลอดนะครับแต่ว่า อาจจะพยายามทำใจให้ได้ว่าโอเคไม่เป็นไรคือเราก็ทำหน้าที่ของเรา แบบนั้นมันก็จะมีแค่บางโมเมนต์ที่เศร้าอย่างที่บอกไปตอนแบบอ่ะเอาข้าวให้พ่ออะไรเงี้ยครับก็จะแบบ มาผ่านธูปแทนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแม่จะไม่ทำเลย <chuckles> มันจะเศร้ามาก
ปกติ ปกติแล้วเราจะคุยกับคุณพ่อคุณพ่อมักจะสั่งสอนอะไรเราเป็นพิเศษไหม
ครับครับจริงๆหลักๆเนี่ยเขาก็แค่จะบอกว่าให้แบบเหมือนกับทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบดูแลที่บ้านดูแลครอบครัวอะไรเงี้ยครับเขาจะเป็นเป็นคนที่ อ่าทำงานนะครับแบบรับผิดชอบหน้าที่ได้ดีนะครับแล้วก็คอยแบบเหมือนแบบปลูกฝังให้เราแบบโดยที่เขาไม่ต้องบอกเราเยอะอะครับเหมือนจะรู้กันว่าลูกๆก็ทำหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วก็เออเต็มที่ลูกแล้วก็ ของพ่อไม่ต้องห่วงพ่อดูแลตัวเองได้อ่าก็คือแบบยังไงก็เดี๋ยวดูแลแม่ดูแลน้องกันด้วยอะไรแบบนี้ครับผม
พี่ดุกพี่ดุก เป็นคุณพ่อแบบคือในความทรงจำเราอะพี่ดุกเป็นแบบว่า
ครับ
สิ่งที่เราประทับใจแล้วก็แบบ
ครับ
จะจดจำไปตลอดเลยอะไรเงี้ยคือเรื่องอะไร
ครับ จริงๆแล้วสิ่งที่ผมเห็นพ่อเป็นตั้งแต่เด็กเลยก็คือความที่ชอบช่วยเหลือคนอ่าเขาเป็นคนที่มีน้ำใจมากนะครับเราอะเห็นภาพนั้นมาตลอดเราก็รู้สึกว่ามันก็มาติดอยู่ในตัวของคนที่บ้านด้วยว่าเราก็จะชอบช่วยเหลือคนทุกครั้งที่แบบมีโอกาสที่จะช่วยนะครับ ผมอะคิดว่าผมเห็นภาพเนี้ยผมคิดว่าผมเห็นมาทั้งหมดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอวันที่คุณพ่อจากไปปุ๊บเนี่ยเราไปนั่งไถฟีด เฟซบุ๊กดูเรายิ่งเห็นว่าโอ้โหคนแบบคนรักเขาเยอะมากนะครับมันก็ยิ่งตอกย้ำให้เรารู้ว่าเออโอเคเราเราก็ดำเนินชีวิตในแบบที่เขาวางแหละว่าอ่ะมีน้ำใจช่วยเหลือคนรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแบบนั้น
ในทางดนตรีอะค่ะทางลูกจะสืบสานอะไรของคุณพ่อต่อไหมเพราะคุณพ่อก็เล่นดนตรีมาตลอดชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับจริงๆแล้วที่ที่ทางบ้านอาจจะไม่ได้มาสายดนตรีซะทีเดียวนะครับก็อย่างพี่ชายก็ทำบริษัทตัวเองผมก็เป็นพนักงานบริษัทก็จะทำงานแนวที่เราถนัดนะครับแต่ว่าถ้าจะถ้าจะสานต่อคงเป็นเรื่องของเอ่อการดูแลกันในที่บ้านมากกว่าอะไรเงี้ยครับก็เพราะอย่างน้องสาวเนี่ยก็จริงๆก็เริ่มโตแล้วคือยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับก็ดูแลตัวเองได้นะครับส่วนพี่ชายก็มีครอบครัวแล้วตัวผมเองก็มีงานอะไรจัดการทีนี้เราก็แค่แบบคนที่เราต้องดูแลคือแม่ ทุกคนก็ต้องช่วยกันดูแลแม่เพราะปกติพ่อจะชัดเจนว่าเดี๋ยวพ่อดูแลเองอ่าเขาก็ดูแลแม่มาตลอดอ่าแม่อยากได้อะไรแม่จะใช้จ่ายอะไรเขาก็ช่วยเหมือนกับว่าพ่อเขาจะปลูกฝังมาชัดเจนว่าให้แม่ดูแลลูก แล้วพ่อก็ดูแลครอบครัวรวมๆกับแม่อีกทีเขาจะปลูกฝังไว้แบบนั้นมันก็เนี่ยครับมันก็ส่งมาที่ตัวเราว่าให้ช่วยกันดูแลครอบครัวแบบนี้
พี่ดุกจะเป็นคนที่ทำงานจนถึงวัยเจ็ดสิบปี
ใช่ครับ
ค่ะเรารู้สึกแบบเอ้ยภูมิใจหรือทึ่งในตัวคุณพ่อยังไงบ้าง
ใช่ครับ จริงจริงๆมันเป็นความภูมิใจมาแต่เด็กแล้วนะครับที่เห็นว่าเหมือนตอนเด็กๆอะเราก็อาจจะไม่ได้ทราบทั้งหมดว่าเอ๊ะคาราบาวเป็นยังไง ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่เราไปดูคอนเสิร์ตที่เขาเล่นเราจะรู้สึกว่าโอ้โฮมีคนแบบมีคนชื่นชมในวงนี้ในตัวเขานะครับมากมากมายมากๆนะครับแล้วก็เอ่ ในมุมมองของผมเองเนี่ยพ่อเป็นคนที่เก่งเหมือนกับว่าในเรื่องดนตรีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างเราเคยถามเขาว่า เอ๊ะแล้วพ่อไปเล่นอันนี้เป็นได้ไงทำไมอยู่ดีพ่อก็ไปเล่นอันนู้นอันนี้ของใหม่ๆมีช่วงนึงมีอังกะลุงอ่ะพ่อก็เล่นอังกะลุงอะไรเงี้ยคือพ่อทำได้หมดเลยบอกแม่ก็มัน เขาก็จะสอนเราว่ามันเรียนรู้ได้ถ้าเรารู้หลักการแล้วเขาก็จะเรียนรู้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเขาก็จะเล่นได้หลากหลายมากใช่ไหมครับแล้วก็ ความที่ผู้คนเวลามาหาเขาเนี่ยก็คือ เรารู้สึกได้ถึงพลังว่าแบบว่าเอ้ยเขาเขา เรียกว่าชื่นชมพ่อเราเนี่ยเรามันก็เป็นความภูมิใจของพ่อเราความสำเร็จความที่มีคนรักเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นแบบอย่างที่เราแบบพยายามยึดถือมาในการใช้ชีวิตด้วย ครับผม
พิธีการหลังจากนี้จะมีอะไรบ้างอะคะ
พิธีเดี๋ยววันวันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการสวดตามตามปกตินะครับแล้วก็มีวันอาทิตย์ที่เป็นพิธีเผา นะครับก็ก็จะเป็นหลักๆก็ช่วงเช้าจะมีการทำบุญนะครับแล้วก็เป็นวันจันทร์ก็จะเป็นการเก็บกระดูกละนะครับอาจจะมีการไปลอยอังคารครับผม
ยังวิธีอยากจะมีอะไรจะบอกกับพี่พี่คาราบาวไหมคะที่จับมือคุณพ่อแน่นเลย
ครับ ครับเอ่อ หมายถึงของทางวงเหรอครับผมอ๋อก็อยากอยากขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณอาแอดขอบคุณคุณอาทุกคนนะครับเพราะจริงๆอาหลายท่านเนี่ยผมก็เคยแต่ละเจอแต่ละท่านเนี่ยตอนที่ผมตั้งแต่เด็กๆจนโตมานะเขาก็ ที่ได้ยินเรื่องราวจากพ่อคือแต่ละคนก็คือเป็นเป็นเพื่อนแต่ละคนที่สนิทกับพ่อแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันอะไรเงี้ยเขาก็ดูแลซึ่งกันและกันมาตลอดนะครับก็ก็ขอบคุณคุณอาทุกคนด้วยขอบคุณอาแอดด้วยที่เอ่อให้โอกาสหลายๆอย่างเพราะพ่อจะเล่าตลอดว่าเอออาแอดให้ทำนู่นให้ทำนี่อะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เขาได้แบบรับโอกาสแล้วเขาก็ทำแต่ละอันให้เติบโตขึ้นมาเต็มที่
แฟนเพลงด้วยค่ะหลายๆคนก็
ครับผม
เสียใจ
ครับ
แล้วก็ใจหายมากๆอะไรเงี้ยค่ะส่งกำลังใจมาให้ทางครอบครัวอะไรเงี้ยอยากจะบอกอะไรกับ
ครับ ครับ ครับ
แฟนเพลงคุณพ่อบ้าง
ก็ก็อยากขอบคุณแฟนๆของพ่อนะครับแฟนคลับของพ่อทุกคนซึ่งจริงๆเยอะเยอะกว่าที่คาดมากจนตกใจนะครับแล้วก็ พ่อก็คือไปสบายแล้วนะครับก็เขาจะไม่ต้องเหนื่อยแล้วแหละได้พักแล้วเพราะเขาก็เป็นคนสนุกสนานกับงานมาตลอดแม้ว่าสุขภาพร่างกายจะไม่ได้ก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกกำลังใจครับก็คิดว่า เดี๋ยวที่เหลือก็คือทางบ้านก็จะทำหน้าที่แทนพ่อต่อไปให้ดีที่สุดนะครับพ่อก็ อยู่ตรงนั้นก็พักแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ